รัฐภูมิให้พี่คุยเหรอเราคุยดีไหมรัฐภูมิอ่ะ
ทำไมล่ะทำไมพี่ไม่อยากคุยพี่น่าจะไปคุยปรึกษาเขาว่าทำยังไงเรื่องถึงจบ ถูกไหมพี่ควรจะไปคุยถามเขาว่าทำยังไงเรื่องถึงจบ
นี่รู้มาว่าถ้าสมมติว่าเราได้เชิญดารามารายการเราเนี่ยแล้วคนที่พี่อยากเชิญที่สุดตอนเนี้ยมาสัมภาษณ์ในรายการเราเนี่ย
อืม อืม ใครอ่ะ
ใคร
ไม่รู้ฟิล์มอะฮะ
ไม่ใช่แอนนี่อยากเชิญมาสัมภาษณ์ในรายการว่าแอนนี่โกรธพี่เรื่องอะไร
ใคร เหรอ อ๋อ
พอคุยไปคุยมาเขาอาจจะยกฟ้องเราก็ได้นะ
เขา อุ้ยเขาจะบอกเหรอแค่เขาเห็นหน้าพี่เขาก็คงไม่อยากมาแล้วล่ะ
ใช่ นี่เมื่อวานฟิล์มแถลงข่าวไอ้เนี่ยรักเอาอยู่
แล้วไง
แล้วเขาตามหาพจน์อานนท์ว่าหายไปไหนนักข่าว
อ๋อเพราะว่ากรณีคดีเดียวกัน
เมื่อวานปิดกล้อง มันอีกคดีหนึ่งเขาตามหาอีกคดีหนึ่ง
อีกคดีนึงอีกเหรอ คดีอะไรอ่ะ
คดีน้องเบเบล คดีน้องเบเบลพอดีพี่ปิดกล้อง
น้องเบลเบล ค่ะ
ป้อนยาภาคสองอยู่
ไม่ใช่หอแต๋วแตกแล้วนะ
ก็เลยไม่ได้ไปเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ไม่กล้าไปนักข่าวเลยตามกันเพราะว่ากลัว
อืม
เพราะตอนนี้
อืม
หลังพี่เวอร์ไปหมดแล้ว
พี่เป็นวัวเหรอคะ
ไม่ใช่กลัวสันหลังเวอร์
<laughs> วัวหลังหวะใช่ไหมคะ
แต่ฟิล์มมันหล่อขึ้นนะเนี่ยดูสิหล่อขึ้นเห็นป่ะ
เออหรอก็แหมเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่า
กำลังแบบเป็นหนุ่มแน่นนะ
เขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยราหูได้ออกไปแล้ว
ใช่ราศีก็เลยเข้ามาจับ
ราศีจับเข้ามาแทนหน้าก็เลยใสปิ๊งนะคะ
ที่ใช่แต่ลาตัวเล็กก็ออกไปเหมือนกันนะลาโง่
ลาอะไรคะ
<laughs> ลาโง่
พี่ว่าเขาไม่ฉลาดเหรอ
ฟิล์มต้องตั้งหลักใหม่แล้วล่ะตอนนี้นะเวลาฟิล์มจะแบบอะไรกับใคร
ค่ะ
สบายเฮกับใครเนี่ยฟิล์มต้องคิดหนักแล้วล่ะนะอย่าตามใจน้องอย่าตามใจน้อง
สบายเลย เออ เอิร์กว่าคดีพี่อ่ะชวนฟิล์มมาเป็นพยานดีไหมพี่มีพยานยัง
เขาจะมาให้พี่เหรอ
มาสิ
เพราะเขาลอยตัวอยู่แล้วนะ
มาสิแหมพี่อุตส่าห์ไปช่วยปกป้องเขาเขาก็ต้องมาตอบแทนบุญคุณบ้างชวนเขาไปเลยชวนเขาเลยบอกมา
ฟิล์มอย่าลืมมาเป็นพยานให้พี่หน่อยนะเพราะว่าพี่ไม่ไหวอะพี่คนเดียว
พี่คนเดียวตอนนี้พี่หัวเดียวกระเทียมรีบนะคะ
เดี๋ยวก็เตรียมรีบแต่ไม่เป็นไรฟิล์มมันมาให้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่แล้วเอ๊ะไปถามฟิล์มดีไหม
มี VTR ด้วยเหรอ
เนี่ยเมื่อวานก็ไปสัมภาษณ์ฟิล์มมาจากหนังรักเอาอยู่อะแถลงข่าวก็ไปถามฟิล์มดีกว่าว่า
อ๋อ เขาบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายฟิล์มพูดมาเลย
ฟิล์ม ใช่ ฟิล์มจะมาเป็นพยานให้พี่ไหม
โอ้โหถ้า เอ๊ะเขาจะมาเหรอคะอ่ะลองไปถามฟิล์ม
ถามมันก่อนฟิล์มจะมาเป็นพยานให้พี่ไหม
ถ้าเกิดว่าต้องไปเป็นพยานก็ยินดีครับยินดีผมยังไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าคดีของพี่เขาไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ทางศาลท่านเรียกผมให้เป็นพยานผมก็ยินดี
พี่พจน์บอกว่าถ้าไม่ไปนี่ด่าแน่นอน
จริงๆแล้วก็ต้องไปอยู่แล้วครับก็ต้องไปอยู่แล้วอยากให้โอเคนะครับกับทุกๆฝ่ายนะครับอยากให้ทุกอย่างเดินไปตามความถูกต้องนะครับผมว่าก็น่าจะอีกไม่นานเนาะเพราะว่าก็เป็นอะไรที่สังคมเขารอคอยกันอยู่ของพี่พจน์กับของอีกฝั่งหนึ่ง
พี่ปฏิภาณเหรอ
ปฏิภาณใครอ่ะ
ปฏิภาณปัทวีการเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ปฏิภาณนะ
ปฏิภาณเหรอ
เดอะสตาร์เซนเดอะสตาร์ที่โนเนียกับโน้ตอะไรนั่นน่ะที่เป็นข่าวโนเนีย
อ๋อปฏิภาณมีหลายปฏิภาณ
โนเนีย
แล้วใช่ไหมอ่ะใช่ปฏิภาณใดปฏิภาณหนึ่งป่ะ
ไม่รู้เป้อะไรครับเปล่าเป้อะไรครับเปล่า
แม่ <laughs> เอ้ยดีใจด้วยนะพี่เขาบอกว่าเขายินดีมาเป็นพยานให้พี่อ่ะฟิล์ม
ฟิล์มก็ต้องขอบคุณน้องที่ยังไม่ลืมพี่
ฟิล์มเป็นคนดีมาก
ใช่
ฟิล์มเป็นคนดีมาก
เห็นไหมราศีจับแบบว่าจับจนแบบว่านักข่าวแบบหน้าขาวไปเลยอ่ะมันออร่าไปหมดเลยอ่ะฟิล์มเพราะว่าเขาหลุดพ้นแล้วไง
นะ หลุดพ้นค่ะ
หลุดพ้นจากเรื่องที่แบบราหูมาอมอยู่เป็น2 ปี
ราหูอมจันทร์ออกไปแล้วตอนนี้
มันอมนานมากราหูวันเนี้ย
<laughs> มันอม
ก็เลยหลุดพ้นไปนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็เลยลอยตัวแล้วก็เป็นคนดีมาก
ฮะ ลอยตัวแล้วเบาตัวไปฟิล์ม
ยินดีที่จะมาเป็นพยานให้พี่พจน์อีกต่างหากเขาดีเกินไป
ใช่ เขาดีเกินพี่อีกเหรอ
เนี่ยเรื่องทั้งเรื่องเกิดขึ้นจากการที่เขาเป็นคนดีเกินไปหรือเปล่า
เขาดีเกินพี่อีกเหรอ
พี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะพี่ก็ออกแนวยุ่งกับชาวบ้านเกินไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่ยุ่งเป็นบางคนที่พี่รู้จัก
อ๋อ